ว้าว สวยงามมาก ๆ ค่ะ โบสถ์เซนต์รอมบอล ช่วงเย็น ๆ ประมาณสองทุ่ม Is it okay? Me with my three beautiful kids.
Are the most.
ก้มหัวลง <laughs> ระวังหัวนะลูก โอ้
Happy birthday to
To Robert.
Robert.
<laughs> ขอบคุณนะคะ วันนี้เป็นวันเอ่อ Easter Sunday ค่ะ วันอาทิตย์ของวันอีสเตอร์ คณะเราวันนี้จะมาหาอะไรทานกันที่เมือง Mechelen ค่ะ อากาศดีอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้ตอนมาจอดรถก็ยังแดดจ้าอยู่เลยนะคะ พอลงมาจากรถเท่านั้นแหละ <laughs> เมฆครึ้มมาเชียว เมฆบังแดดซะ มิดเลย แต่ก็ยังถือว่าอากาศดีค่ะ วันนี้อากาศ สิบเจ็ด องศา ช่วงนี้เป็นช่วงอีสเตอร์ ผู้คนก็ส่วนหนึ่งปิด Easter holiday นี้ก็จะพาเด็กๆออกไปเที่ยวประเทศต่างๆ เขาจะไปพักผ่อนกัน หรือบางคนที่เขาเอ่อไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนอย่างบ้านเราก็อาจจะบางคนก็อาจจะกลับไปหาปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ จากไหนน้อเนี่ย แว้นจากไหนน้อ <laughs> เบลเยียมก็มีแว้นเหมือนกันนะคะ เด็กแว้น <laughs> ที่เราจะเดินไปก็คือเรากำลังจะเดินไปที่โครเตอร์มาร์กนะคะ ไปที่เอ่อ big market ของเมือง Mechelen แดดเริ่มมาอีกแล้วค่ะ ตึกรามบ้านช่องก็ มีทั้งเก่าใหม่ผสมกันนะคะ อย่างตึกนี้ก็เป็นตึกทรงโมเดิร์นหน่อย อันนี้ก็น่าจะไม่ได้อยู่ในโซนที่เขาให้อนุรักษ์ตึกรามบ้านช่องไว้เนาะ ก็เลยสร้างเป็นโมเดิร์นได้ แต่ถ้าโซนไหนที่เขาให้อนุรักษ์ตึกไว้เขาก็จะไม่ปรับปรุงให้แบบเปลี่ยนรูปแบบอะค่ะ ก็จะคงยังคงโครงสร้างเดิมไว้ สวยงามค่ะ สวยงาม Mechelen มุมนี้สวยงามมากเลยลูก พ่อลูกอยากกินไอศครีมค่ะ น้องนิวอยากกินไอศครีม ว้าว <laughs> อีกสี่วันจะเป็นวันเกิดพี่เบิร์ดแล้วค่ะ พี่เบิร์ดเกิดวันสงกรานต์วันที่ สิบสาม เมษา อ่ะ birthday boy ให้ไปสองลูกเลย โอเค <laughs> ให้ไอศครีมสองลูก <laughs> ว้าวอันนี้สวย มุมนี้สวยมากค่ะ มุมนี้สวยมากๆ ชาวคณะได้ไอศครีมและเติมพลังก่อนออกเดิน แม่ก็เป็นกองหลังนะคะ อยู่ด้านหลังของพ่อกับลูก พูดไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยค่ะ ชาวคณะเราได้มาถึงครตมาร์กแล้วลูก ตรงนี้จะเป็นลานจัตุรัสของเมืองนะคะ ก็คือครตมาร์กหรือ Big Market นั่นเอง ตึกรามบ้านช่องสวยงามมากค่ะ อากาศดีผู้คนออกมานั่งดื่มกาแฟกันนะคะ ตรงนู้นจะเป็นโบสถ์เซนต์รอมเบลค่ะ tower ตรงนู้นสาสามารถขึ้นไปได้นะคะ ข้างบนยอดบนนู้นสามารถขึ้นไปได้ แต่ว่าจะต้องจองออนไลน์ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดคนในการขึ้นแต่ละรอบเนาะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่จะขึ้นไปชมความงามของเมือง Mechelen ค่ะ จะต้องจองล่วงหน้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานโครตมาสมีร้านอาหาร มีคาเฟ่อยู่รอบๆเลยค่ะ อากาศดีมาก Mechelen ค่ะ Mechelen belgium ถ้าเดินไปในซอยนั้นนะคะ จะเป็นเอ่อ shopping street ก็จะเปิดปกติร้านค้าร้านขายของในเบลเยียมเนี่ยจะปิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าหลายเมืองทุกวันนี้เขาก็จะมีแบบว่าเปิดวันอาทิตย์เดือนละครั้ง เป็นอาทิตย์แรกของเดือนนั้นๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ open on uh, every first Sunday of the month ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีร้านรวงต่างๆค่ะ มากมายเลย ว้าว ชักเริ่มติดใจ Mechelen แล้วสิเนี่ย สงสัยวันหลังจะต้องมา Mechelen บ่อยๆแล้วล่ะค่ะ จริงๆ บ้านแม่ไผ่นี้ก็จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างเมืองเลอเฟนกับเมือง Mechelen นะคะ จะค่อนมาทางเมือง Mechelen ด้วยซ้ำแต่ว่าจะไม่ค่อยได้มา Mechelen เวลามีอะไรก็จะไปทางฝั่งเลอเฟนตรงนี้คือโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่อยู่ใจกลางถนน shopping street เลย สวยงามมากๆ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะถือโอกาสมาฉลองวันเกิดพี่เบิร์ดล่วงหน้าด้วยค่ะ พี่เบิร์ดเกิดวันที่ สิบสาม เมษายน จะเป็นหนุ่มแล้ว จะ สิบห้า แล้ว <laughs> จะอายุ สิบห้า แล้ว ก็เดี๋ยวให้ Birthday Boy เลือกร้านอาหารค่ะ ดูซิ Birthday Boy จะเลือกร้านไหนเนาะแม่จะรอดู โอเค <laughs> ตอนนี้เราเดินมาจนสุดถนน Shopping Street แล้วนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ ซึ่งจะมีเอ่อเป็น path เป็นเขาเรียกอะไรอะบริเวณที่ให้เราไปเดินข้างแม่น้ำได้นะคะ ชื่อว่า Dele Path เดี๋ยวเราจะลงไปเดินกันค่ะ เดินชมวิว ตรงแม่น้ำนี้เนาะค่ะ You see the path, the Dele Path
Ah, hier.
here. Yes, you can go walk there.
Ah ja, maar wel, we gaan dan hier op wandelen. We moeten daar oversteken, je kunt daar naar
เนี่ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำ
Doritos bag.
Ja, we gaan dan hier doen.
แม่น้ำเดเลยเนี่ยค่ะ เมื่อก่อน Mechelen ไม่ไม่ได้ไม่ได้พัฒนามาเยอะอะไรขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อน Mechelen จะเป็นเมืองเล็ก ๆ เป็นเมืองที่ไม่ค่อย เป็นเมืองทางผ่านเรียกอย่างนี้ดีกว่า ต้องขออนุญาตใช้คำนี้ เป็นเมืองรองเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างสองเมืองใหญ่ก็คือ เมืองแอนต์เวิร์ปนกับกรุงบรัสเซลส์เนาะ ถ้าจะไปบรัสเซลส์จากเมือง Mechelen นี่ก็แค่ครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าจะไปแอนต์เวิร์ปจาก Mechelen ไปแอนต์เวิร์ปก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
Kijk, nu is dat.
ก็เลยดูเหมือนจะเป็นเมืองทางผ่าน แต่ว่าสิบปีให้หลังสิบกว่าปีให้หลังมานี้ก็ Mechelen ได้ได้รับการพัฒนาค่อนข้างเยอะค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากมากกว่าเมื่อก่อนที่แม่ไผ่มาอยู่เบลเยียมตั้งแต่แรก ๆ อีกค่ะ ว้าว มุมนี้สวยมากค่ะ ยืนกับแม่หน่อย ยืนให้ daddy ถ่ายรูปสิ Is it okay? Me with my three beautiful kids.
I'm the most.
อากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงทางเดินริมแม่น้ำเดเลย ซึ่งเป็นแม่น้ำที่อยู่รอบๆเมือง Mechelen เนี่ยค่ะ อากาศดีสุดๆเลย มองไปไกลๆตรงนู้นเป็นโบสถ์ประจำเมืองค่ะเซนต์รอมบอล เซนต์รอมบอล Church โบสถ์ใหญ่ประจำเมือง Mechelen นี่เลยค่ะ ถ้าโซนไหนที่เขากำหนดให้เป็นโซนของที่มีต้องอนุรักษ์ตึกรามบ้านช่องไว้ค่ะ เขาจะทำแบบนี้เลยค่ะ เขาจะทุบด้านหลังออกหมด แล้วก็มีเพียงด้านหน้าที่คงไว้แล้วก็ต่อเติมไปด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นสไตล์เดิมเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ พ่อก็สนใจ <laughs> คุณพ่อสายช่างวิศวกรสนใจเหลือเกิน สนใจมากๆ การต่อเติม เป็นคล้ายๆกับเป็นแพดลอยน้ำ แต่ก็แข็งแรงค่ะ แข็งแรง ฮัลโหล <laughs> จะขึ้นสะพานข้ามไปตรงโครตมาร์ค่ะ It's a bit further there. So ว้าว ตรงนี้เป็นร้านเวนวิงเคิลน่าจะเป็นร้านเก่าร้านแก่เลยค่ะเนี่ย ร้านขายไวน์ค่ะ เยอะมาก ร้านเก่าร้านแก่ใน Mechelen ค่ะ บรรยากาศภายในเมืองค่ะ สวยงามสวยงาม ถนนก็ยังจะเป็นเป็นอิฐก้อนเล็กๆอยู่นะคะ เขาอนุรักษ์ไว้ ถ้าเป็นถนนในเขตเมืองเนี่ย จะสังเกตได้ว่าจะเป็นอิฐอิฐก้อนเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ จะได้รู้ว่านี่เป็นเขตเมืองนะห้ามใช้ความเร็วเนาะ ตอนนี้พ่อลูกกำลังหาทางที่จะลงไปตรงข้างแม่น้ำอีกรอบ <laughs> ตรงนี้จะเป็นโนโวเทลค่ะ โรงแรมโรงแรมโนโวเทลนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวเมือง Mechelen มาพักที่นี่ได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเลย ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่เราสามารถมาขึ้นเรือเพื่อชมแม่น้ำเดเลยได้นะคะ อ้าวเขาเปิด season แล้วเหรอ แม่ไผ่นึกว่าเขายังปิด season อยู่ อย่าอะไรครับ
Oké.
ปะไปไหม
Hey Niels, je kunt zitten en je kunt met je telefoon spelen.
ไปไหมลูก ไปนะ
forty-five minutes.
ไป
Allee, oh, let's do it.
อะไร
Doe een keer
Let's do it let's do it oh.
twee maal negen plus twee plus drie maal zeven, zeven.
ไป เราจะไปล่องเรือกันค่ะ อันนี้ซื้อบัตรบนเรือเลยนะคะ จ่ายเป็นเงินสดก็ได้ หรือจ่ายเป็นจ่ายผ่านบัตรก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ ล่องเรือไปตามแม่น้ำ The Day
We varen nu naar de Kraanbrug toe en nu kan u best uw hoofden intrekken
อากาศดีมากๆ
om een onaangename kennismaking met een van de klinknageltjes van deze brug te vermijden. We are going towards the Kraanbrug now, the Crane Bridge. Best thing to do is to draw in your head to avoid an unpleasant encounter with one of the rivets.
The Crane Bridge อ๋ อ เดี๋ยวจะต้องเอ่อลอดผ่านสะพานนี้นะคะ เขาบอกว่าเราจะต้องก้มหัวลงค่ะ ไม่ งั้นหัวจะโดน
We bevinden ons nu in de jachthaven van Mechelen. Er is een rechtstreeks
ลูก ลูกลงมานั่งสิลูก ก้มหัวลง ก้มหัวลง <laughs> ระวังหัวนะลูก โอ้
toegang vanuit de Noordzee
To be on the safe side, no?
via één sluis tot de Mechelse binnenstad.
เดินน้องสิลูก น้องมาปั่นจักรยาน <laughs> ย่อตัวลงไม่งั้นหัวจะโขก
Ah, is dat hier your haverwerk?
Yes, this is Haverweg. นี่ค่ะ อันนี้เป็นเป็นมุมที่ต้องมาถ่ายรูปเลยนะเนี่ย Haverweg เป็นตึกที่แบบว่าเขาแนะนำให้มาถ่ายรูปเลยนะคะเนี่ย มุมนี้เลยค่ะ
Kademuren met de verschillende lagen zandsteen en baksteen, speklagen. Then we sail under the railway. The very first railway on the European mainland.
ว้าว เป็นภาพที่สวยมาก ข้างล่างเป็นจักรยาน ข้างบนเป็นรถไฟค่ะ สวยมากๆ
Van het vroegere Pitzemburg-complex. The two small buildings are the remains ook scheepswerven bevonden. And we are passing the converted furniture shops again. And the scales, three-quarter facades. They
เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่องเรือจบเรียบร้อย สี่สิบห้า นาที เรียบร้อยครับ ได้ค่ะเนี่ยได้ ขึ้นมาจากท่าเรือก็จะเจอ Brewery Lamot นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมาล่องเรือที่ Mechelen เนี่ยเลยค่ะ มาตรง Brewery Lamot ท่าเรือก็จะอยู่ตรงนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งแม่น้ำไปนะคะ ไปหาร้านอาหารกัน ดูซิพี่เบิร์ดจะพาเราไปทานอาหารที่ร้านไหนกันเนาะให้ birthday boy เป็นคนเลือกเลย ตรงนี้จะเป็น Fish Market เป็น Old Fish Market นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่ตลาดปลาแล้ว เปลี่ยนเป็นร้านอาหาร เปลี่ยนเป็นร้านอาหารแล้วก็มี terrace ให้คนนั่งค่ะ โว้คนเต็มเลย เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินไปหาร้านอาหารอีก เดินกันตามตอกซอกซอยเล็กๆค่ะ เมืองน่ารักเชียว ตอกซอกซอยก็น่ารักเชียว โว้วมุมนี้สวยมากเลยค่ะ ตรงปลายทางจะเห็นโบสถ์เซนต์รอมบอล โบสถ์ใหญ่ของเมือง Mechelen สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินออกจากตอกซอกซอยเล็กๆนะคะ เราออกมาตรงนี้แล้วค่ะ อยู่ตรงด้านหน้า เซนต์รอมโบ Church โบสถ์ใหญ่ประจำเมือง Mechelen ค่ะ โบสถ์เซนต์รอมโบที่มี tower ที่สูงมากๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศดี
Ja, maar ja, voor me is fine, whatever. Hè.
ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นจะเป็น City Hall Gemeentehuis ของเมือง Mechelen ค่ะ
Hier, hier is een restaurant.
ข้างหน้าตรงลานจัตุรัสตรงนั้นก็คือ Big Market หรือ Grote Markt ของเมือง Mechelen ทางนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารอีกเหมือนกันค่ะ ถ้าเดินเข้าไปก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย มี terrace ให้นั่ง
Ring.
ตอนนี้พ่อกับลูกกำลัง
Rat ring.
เอ่อ search หาร้านอาหารอยู่ว่าอยากจะไปกินที่ไหนกันดี
Ja, that's where we are. Hè.
ในที่สุดเราก็ได้ร้านอาหารค่ะ เป็นร้านอาหารไทยค่ะ
Dit, dit uh, ding is hier, hè?
เอาละ อร่อยไหมคะ อร่อยเนอะข้าวผัดอร่อยนะคะ ของนิวสเกอร์อร่อยไหม
Mm-hmm.
อร่อยนะครับใช่ไหมข้าวผัดกะเพรา
To you. Happy birthday.
A to you <laughs> วันนี้ค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
To Robert.
Daddy.
Robert.
<laughs> Hip hip hip
Hurrah!
hip hip hip.
Hoera.
<laughs> เป่าสิลูกเป่าสิครับเออ
Hey, I got
ขอบคุณนะคะ ลูก
birthday present.
<laughs> <laughs>
Thank you.
Gelukkige verjaardag.
Is that one hundred or is that just forty?
ลูกคือ verjaardag.
Fifty. Because I'm always in my room.
Yeah.
Well, you weren't in your room.
Yeah.
Huh?
You were on their laptop while we had.
เอ้า ตังค์ไม่ให้แม่เหรอ ให้แม่คืนไหม
No. No, it's fine.
Mhm. Still, he has his. Uh,
ตอนนี้เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มห้าสิบนาที ยังไม่มืดเลยค่ะ ช่วงนี้เอ่อเริ่มสว่างขึ้นแล้ว กลางวันเริ่มยาวขึ้น ก็จะมืดช้าหน่อย ว้าว สวยงามมาก ๆ ค่ะ โบสถ์เซนต์รอมบอลช่วงเย็น ๆ ประมาณสองทุ่ม ด้านหน้านี่คือ City Hall ของเมือง Mechelen ค่ะ สวยงามมากค่ะ พ่อลูกเดินไปนู่นแล้ว <laughs> นี่ก็มาเดินกลางถนนรถจะชนไหมเนี่ย <laughs> ดูด้านหลังสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถกันค่ะ จะกลับบ้านแล้ว เป็นอีกหนึ่งวันบ่ายที่พาเด็กๆออกมา เดินเล่นค่ะที่เมือง Mechelen แล้วก็ถือโอกาสมาฉลองวันเกิดพี่เบิร์ดด้วยที่ร้านอาหารไทย ที่ชื่อไทยคาเฟ่นะคะ แล้วก็ถือโอกาสว่าตอบแทนเด็กๆที่ช่วยงานในเรื่องของการทำบ้านเป็นอย่างดี daddy ใช้ให้ทำอะไรก็ทำ ก็เลยต้องพามาเลี้ยงตอบแทนซะหน่อย <laughs> คนทำดีก็ต้องได้รับการตบรางวัลเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว บาย บายหน่อย kids บาย <laughs>